สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะทำการทดลองเรื่องการกลั่นแบบธรรมดาให้เด็กๆได้ดูว่าการกลั่นแบบธรรมดาแบบนี้จะสามารถแยกสารเนื้อเดียวที่มีสี ให้ออกจาก สารละลายได้อย่างไรนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี ขวด รูปทรงกลม ซึ่งปลายก็จะมีจุกสำหรับปิด อีกด้านหนึ่งนะคะจะมีอยู่2รู รูหนึ่งสำหรับเสียบเทอร์โมมิเตอร์เพื่อที่จะวัดอุณหภูมิในขณะที่ได้รับความร้อนจากชุดตะเกียงของเรานะคะ อีกปลายด้านหนึ่งก็จะเป็นท่อนำก๊าซนะคะ เพื่อที่จะให้ก๊าซเมื่อได้รับความร้อนแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนสถานะไหลมาตามท่อนำก๊าซ ซึ่งท่อนำก๊าซตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาไปใส่ในหลอดทดลอง อีกหลอดหนึ่ง แล้วหลอดนี้เราจะไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ เพื่อทำให้มันเกิดการควบแน่นแล้วก็เปลี่ยนสถานะจากไอที่ร้อนกลายเป็นของเหลว แล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบกันว่าของเหลวที่อยู่ในหลอดทดลองกับของเหลวที่เรานำมาในการให้ความร้อนเป็นสารละลายในวันนี้ที่มีสีเหลืองเนี่ยมันจะได้นะคะสารละลายแบบเดียวกันไหม ซึ่งในตอนนี้นะคะครูจะทำการใช้เทอร์โมมิเตอร์อีกหนึ่งอันวัดอุณหภูมิห้องนะคะ วัดอุณหภูมิห้อง ซึ่งตรงเนี้ยนะคะมันก็จะวัดอุณหภูมิไปด้วยก่อนที่จะต้มแต่เรามองไม่เห็นนะคะ เนื่องจากจุกสีดำๆมันปิดอยู่ เราก็เลยใช้เทอร์โมมิเตอร์อีกหนึ่งอันสำหรับมาวัดน้ำที่อุณหภูมิห้อง เพราะฉะนั้นน้ำที่ในสารละลายก่อนต้มนะคะ กับน้ำในนี้จะมีค่าอุณหภูมิเท่ากัน ซึ่งตอนนี้อุณหภูมิเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียสนะคะเพราะฉะนั้นในนี้ก็จะเป็น 26 องศาเซลเซียสด้วยนะคะ ก่อนต้ม นักเรียนก็จะบันทึกผลการทดลองลงไปว่า ก่อนที่สารละลายจะได้รับความร้อนจากตะเกียงแอลกอฮอล์ จะมีอุณหภูมิที่ 26 องศาเซลเซียสค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการจุดตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อที่จะต้มสารละลายตรงนั้นนะคะ เราก็จะปล่อยให้สารละลายตรงนั้นได้รับความร้อนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสารละลายนะคะ แล้วนะคะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตที่อุณหภูมินะคะของเทอร์โมมิเตอร์ที่เสียบอยู่ในสารละลายนั้น ในตอนนี้นะคะ สารละลายก็จะได้รับความร้อน นะคะ เริ่มได้รับความร้อนก็ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงปลายท่อนำก๊าซก็ยังไม่มีอะไรออกมา ยังไม่มีก๊าซร้อนออกมา